สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แจ๋วมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเย็นนี้นะคะ เราจะผัดผักนะคะเพื่อนๆนี่ ผักรวมมิตรนะคะ ก็จะมี ผักกาดขาวลุยนะคะ กะหล่ำดอกค่ะ แครอทนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ฝรั่งด้วยนะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ เห็ดหูหนู อันนี้เห็ดอะไรเนาะเห็ดอะไรไม่รู้นะคะ นี่ลืมชื่อนะคะ ผักรวมมิตรนะคะเพื่อนๆหน่อไม้ฝรั่งอยู่ด้านล่างก็จะเป็นหน่อเล็กๆนะคะ หน่อเล็กๆหน่อไม้ฝรั่ง กระหล่ำปีนะคะ แล้วก็จะผัดผักใส่เนื้อหมูด้วยนะคะ ใส่เนื้อหมูนิดหน่อยนะคะ เน้นผักไม่เน้นหมูนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะใส่พริก เผ็ดนะคะ ใส่ร่วมด้วย อันนี้ก็คือกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเรามาผัดกันเลย เริ่มลงมือผัดเลย กระทะร้อนแล้วนะคะ เราใส่น้ำมันหมู2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่กระเทียมค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองๆก่อนนะคะ อันนี้คือเมนูตอนเย็นนะคะเพื่อนๆ เมนูมื้อเย็น วันนี้เราจะเน้นผักนะคะ หมูเราไม่เน้นเท่าไหร่เนาะใส่นิดหน่อยนะคะ เทียมเหลืองแล้ว ใส่เนื้อหมูลงไปผัดนะคะ ไฟแรงเบาไฟ หมูสุกแล้ว ใส่ผักลงไปเลย ผักเราล้างอย่างดีแล้วนะคะ ใส่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำนิดนึงนะคะเพื่อนๆ อันนี้ผัดเยอะนะคะผัดเยอะ เพื่อไม่ให้กระทะไหม้นะคะ คนข้างล่างขึ้นบน เต็มกระทะเลยวันนี้นะคะ เพิ่มไฟเลยค่ะ ผัดผักรวมมิตรใส่หมูค่ะ ลืมใส่อย่างหนึ่งนะคะพริกนะคะใส่รวมไปเลยนะคะ พริก เผ็ดนะคะ เอาด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ รอให้เขาสุกแล้วค่อยมาปรุงนะคะ สียังสวยอยู่นะคะนี่ สียังไม่สลดนะคะยังสวยอยู่ นานๆได้ผัดกินทีนะคะผัดผัก ผักสลดแล้วนะคะ เรามาเติม ปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาว อูมามินะคะ อูมามินะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ ใส่พริกไทยเพิ่มรสเผ็ด เพิ่มรสชาติเผ็ดนะคะ รสดีค่ะ น้ำตาลค่ะ ตัดน้ำตาลนิดนึง ชูรสนะคะ 1 ช้อนชา คนเลย ใส่น้ำเยอะนิดนึงเพราะว่าแม่เขาชอบเอาน้ำนะคะมายำข้าวเนาะ แม่เขาก็ไม่ค่อยอยากเคี้ยวผักนะคะ นิดๆหน่อยๆแม่เขาก็จะกินนิดหน่อยๆค่ะผัก ชิมได้ค่ะ ชิมก่อนชิมก่อน ใส่อะไรน้ำปลานิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ผัดผักของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติจะออกเผ็ดๆ ปิดแก๊สเลย หน้าตาก็ได้มาเป็นแบบนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ผัดผักรวมนะคะ ผัดผักรวมค่ะ <laughs> ผัดผักรวมมิตรใส่เนื้อหมูนะคะ ใส่เนื้อหมูนิดหน่อยประปรายนะคะ วันนี้เราเน้นผักเราไม่เน้นหมูนะคะเพื่อนๆ ก็เลยได้หน้าตามาเป็นแบบนี้นะคะ ผัดผักนี้ก็จะออกรสเผ็ดนะคะ เพราะว่าเราใส่พริกเจลเผ็ดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปด้วยนะคะ ก็เป็นอาหารมื้อเย็นนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปให้ มาให้กำลังใจนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ